ทุกคนสวัสดีจ้ะ ไอสิมาส่วนกินอีกแล้ว มื้อนี้วันหยุดไอนะจ๊ะทุกคนบ่ายสองยังบ่ทันได้กินข้าวเลยจ้ะ อันนี้ข้าวเที่ยง อันไปเบิ่งน้องเจมส์กินแกงหน่อไม้จ้ะทุกคน ก็เลยไปค้นหาหน่อไม้ในตู้เจ้าของมีแล้วค่ะ เห็ดเฮาก็มีผักเฮาก็มีจ้ะ แล้วอันไส้กรอกนี่ก็อยู่ในช่องแข็งจ้ะทุกคน ไปหามากินเอาของที่สะสมไว้นะ <laughs> ออกมาเฮ็ดกินจ้ะ บัดนี้อั่นแช่ข้าวเหนียว มันเป็นข้าวใหม่จ้ะ แช่นานโพด มันเหนียวเหนียวพี่น้อง อืมแจ่วบอง เฮ็ดจั่งใดสิปั้นข้าวเหนียวได้จ้ะ มากินข้าวนำไอ้อืมซอยไอ้แหน่เฮ็ดจั่งใดข้าวเหนียวติดมือจ้ะ ทุกคน อืม ทุกคน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่ ไอต้อง จัดการมือไอก่อนจ้ะ กินบ่ได้เลยจ้ะ ไอไปเอาน้ำมันทามือจ้ะ ถ้าเบิ่ง โอ้ ไคแน่จ้ะ น้ำมันที่อยู่ในไส้กรอกนี่แหละ อืม พี่ขุนกินแล้วเดี๋ยวจะเด้อ พี่ขุนกินอาหารฝรั่ง ผักใส่ผักกูดนำจ้ะ ใส่ผักกูดแล้วก็ ใส่เห็ด แล้วก็ใบแม็กกี้ หน่อไม้นี่ซื้อ ร้านน้องหมวย ซื้อนานแล้วจ้ะ แซ่บมาก แกงหน่อไม้กำลังแบบ รสชาติพอดีจะแบบบ่บ่เผ็ดหลายนะ ถ้าแกงเผ็ดโพดกิน กินบ่มีความสุขจ้ะ ขออภัยจ้ะทุกคน มันติดอีหลี ไส้กรอกแบบไส้กรอกอีสาน ทุกคน ทรงผม ไม่ได้สระผม ไอ้ไม่ได้สระผม วันนี้ไอ้ทำงานบ้าน ทำกับข้าว ทำขนม ถอนหญ้า ไอมีลูกโดดอยู่นะ เอาลูกโดดในแกงหน่อไม้มากินกับ อันนี้จ้ะ ว้าย บ่เผ็ดปานใด พริกอ่อน ไอยุดมือเดียว มือก็ต้องไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะทุกคน ใส่อัน ใส่หมักแข้งนำเลยจ้ะ ใส่ทุกอย่างที่มีแล้วเนาะ ทุกคนจ้า กินบาทนี่ก็สิไปแล้วเด้ มาให้ทุกคนเห็นหน้า
Hej.
Ska du äta med mig?
Är det gott?
อร่อยมาก
Vad äter hon? Hej. Som vet krabb. Det ser ju inte så gott ut, men det kanske är gott.
อร่อยอืมทำไมถึงทำอย่างนี้ เอาข้าวเหนียวไปกิน อร่อยมากเลย ทำไมถึงว่าไม่อร่อย
Jag fick ett jobb till nu tror jag.
ฟวน
Kanske. Vi får se.
ไปทม
Ja.
อืม
Vi får se på onsdag ska vi ha ett möte.
โอเคดอก
Det går bra för det här företaget.
<laughs> พี่ขุน พอตั้งบริษัทตัวเองตอนนี้งานก็เริ่มวิ่งเข้ามาละ เพิ่นบอกว่าท่าทางสิไปได้ดีบริษัทนี้เพิ่นว่า ทุกคนแซ่บๆจ้ะไอ้กินเผื่อละโอ๊ยโอ๊ยอืมอีกคำหนึ่งไปจริงๆ นี่คำนี้ไอจะกินให้ทุกคน มันก็ไม่โฟกัสคำใหญ่เกิน <laughs> สลัดทุกคน เดี๋ยวไอต้องขออนุญาตลาไปก่อน ไออะลืมว่าไอล้างล้างจาน เปิดเครื่องล้างจานอยู่ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ไอถ่ายคลิปกินน่ะ มันจะมีเสียงรบกวนจากเครื่องล้างจานจ้ะไอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวไอจะเอ่อกินต่อให้มันหมดในถ้วยนี่จ้ะ แล้วไอกาสิไปหาเฮ็ดแนวอื่นจ้ะทุกคนงานยังยังเหลืออีกหลายอย่างอยู่เลยเดี๋ยวนี้นะ <laughs> พี่ขุนก็รอถ่ากินขนม เดี๋ยวไอสิถ่ายคลิปอีกคลิปนึงเนาะคลิปขนมแล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ไอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนไอบ่อยากให้คลิปมันยาวหลายไอกะคิดฮอดทุกคนคือเก่าละจ้ะรักษาสุขภาพจ้ะทุกคนแล้วก็สู้ๆจ้ะวันพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้แน่นอนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Easy go, I'll go high when you.